ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่ๆน้องๆหลานๆชาว YouTube พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ ตามที่เกริ่นๆไว้ในคลิปก่อนๆนะพี่น้อง ว่าอันจะทำว่าขออนุญาตพี่น้องขออนุญาตผู้ติดตาม มาทำอีก อันหมวดหมู่หนึ่งพี่น้องหมวดหมู่การกินอาหารพี่น้อง คลิปนี้ก็กินเสนอ กินอันย่างอันไส้หมูพี่น้องเอ้ย ย่างไส้หมู กับอันผักอีเลือดหรือว่าผักชะพูพี่น้องเอ้ยไอ้เจียวนะพี่น้อง ติบข้าวนะพี่น้อง <laughs> ข้าวติ๊บหนึ่งข้าวกันเลยพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขออนุญาตนะพี่อินพี่น้องอีกแล้วไฟบ่แจ้งพี่น้องเอ้ยไฟบ่แจ้งเพราะว่าไฟหลอดเดียว ไฟหลอดเดียวบ่แจ้ง และอีกอย่างโทรศัพท์ก็บ่มีแฟลชพี่น้องเอ้ย <laughs> โทรศัพท์ก็บ่มีอันนั่นพร้อม บ่มีอันแฟลชพร้อมกันเลย โทรศัพท์ก็บ่มีไฟหน้า บ่มีแต่ไฟหลังโทรศัพท์มันรุ่นนี้ เดี๋ยวเด้อ มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> ซ่องหากันนะพี่น้องเอ้ยเบิดหุ่ง ผักสะพูไข่เลือด ขออนุญาตนะผู้ติดตาม ขออนุญาตนะท่านผู้ชม แนวทางอันที่ผม ช่องข่อยฮักเจ้าเด้อเนาะเพื่อนผมเนาะ แนวทางการทำก็เกี่ยวกับพิณ <coughs> เรื่อง แนะนำการเล่นพิณไปหน่อย แต่ก็ได้ขออนุญาตพี่น้อง ขออนุญาตผู้ติดตามว่า ขอทำอีกหมวดหมู่หนึ่งสลับกันไปพี่น้อง หมวดการ รับประทานอาหาร ว่า เรื่องการแนะนำการเล่นพิณนั้น มันก็ ทำมาปีสองปีแล้วก็ หมดแนวที่จะแนะนำพี่น้องเอ้ย นานจะเฮ็ดใหม่อีกทีนึง ก็เลย เฮ็ดคลิปการอัน กินอาหารในพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กินย่างเครื่องในหมู ย่างเครื่องในหมู <coughs> กลางคืนพี่น้องเอ้ย ไฟบ่แจ้ง ไฟ LED บ่แจ้ง เก่าอันเพื่อน แซ่บพี่น้องเอ้ย คักๆๆ พี่น้องเอ้ย พอแล้วกินข้าว กินเล่นๆ มาเด้อพี่น้อง ไปเนี่ย กินแต่ไส้หมูแต่ดอกมันนะ เสียแต่อัน แม่บ้านเราปรุงแจ่วเค็มโพดพี่น้องเอ้ย เราปรุงเค็มโพด <laughs> ต้องเอาน้ำฮ้อนใส่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยบ่ให้มันเค็มเกินไป คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้พี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ